สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 10 กันยายน ปี 68 มื้อนี้ช่วงเช้าเฮามาตักน้ำดำๆ ของเฟืองที่มันไหลออกมา เอาไปหดสวนนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายแล้ว มันอันนั้น มันบกลง บกลงหลายเติบ ใกล้สิเบิด ใกล้สิแห้งเลย แล้วก็คิดว่ามันสิมีประโยชน์กับพืชเฮาหั้นนะ ต้นไม้มันคือสิมักกว่านี่พี่น้อง เฟืองมันไหลลงมา เฟืองที่เฮามากองไว้ เฮาก็สิได้เอาไปหดต้นไม้ของเฮาที่เฮาปลูกไว้ สิมีต้นทุเรียนเป็นหลัก นี่พี่น้องนี่ คราบดำๆ ของเฟือง เห็ดก็ยังเกิดอยู่พี่น้อง ใจหนึ่งก็ว่าอยากเอาไว้ถ้ากินเห็ดซะก่อน แต่ว่าเลือกเอากองที่เห็ดมันบ่ค่อยเกิดหั้นนะ เอาไปใส่ซะก่อน ส่วนต้นไม้ที่เฮาปลูกไว้ ต้นทุเรียนที่เฮาปลูกไว้ กะเริ่มติดแล้วพี่น้อง ได้เดือนหนึ่ง อันนี้เฮาสิเริ่มสิลืมแล้วว่า พันธุ์หยังเป็นพันธุ์หยังหั้นนะพี่น้อง กะสิได้เฮ็ดคลิปถ่ายไว้ สิย้อนไปเบิ่งพันธุ์ที่เจ้าของซื้อแล้วกะสิได้เอาป้ายมาติดไว้นะพี่น้อง เริ่มลืมเลย ผ่านไปเดือนหนึ่ง ต้นนี้เป็นก้านยาวทรงหวดนี่ มันมีชื่อเขียนไว้จังซี่นั่นกะดีอยู่พี่น้อง เริ่มติดแล้วพี่น้อง อันนั้นเป็นหมอนทอง ที่ปลูกติดกับกองใบไม้ของเฮา กะป่งยอดต่อเนื่องอยู่พี่น้อง ได้เดือน ต้นนี้ปลูกก่อนหมู่ก็เกือบ 2 เดือนเลย ช่วงนี้อยู่อันสวนทุเรียนของเฮาอยู่อำเภอเขมราฐ ฝนก็เซาตกเลย มื้อนี้แหละแดดพี่น้อง ช่วงหนึ่งหั้นนี่ตกมาต่อเนื่อง เห็ดเฟืองก็ยังเกิดให้เห็นอยู่พี่น้องนี่ สิได้อัดเฟืองมากองไว้ประจำคู่ปีแหละบัดเทื่อนี้พี่น้อง ต่อไป นี่คันสิเอาไปใส่ต้นไม้ก็ยังเสียดายอยู่ ยังได้เก็บกินซุมื้ออยู่นะพี่น้อง เฟืองนี่ เอามากองไว้ซื่อๆ เห็ดเฟืองก็เกิด นี่คือต้นทูนที่เฮาเอามาปลูกใหม่ ต้นทูน เพิ่นมักหึมเอาไว้ถ้า กินกับตำบักหุ่งเป็นผักสดก็ได้พี่น้อง ต้นทุเรียนที่มันอยู่ใกล้ต้นตาลนี่มันฮากตาลไปรบกวนนะพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยงาม ซุ่มอยู่มันอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันสิบ่ค่อยงาม ฮากมันไปไกลฮอดอันต้นที่เฮาปลูกใหม่เลยได้พี่น้อง เพราะว่าตอนเฮาปลูกนะเฮาก็เห็นฮากตาลนะ มักตาลก็อยากกินก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็เลยได้อยู่นำกันนะพี่น้องเอาไว้ซะก่อน ทุเรียนกะคันมันรอดก็รอด บ่รอดกะจั่งปลูกแนวอื่นหั้นนะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำที่มันดำๆของเฟืองนะพี่น้อง นี่เฮาก็สิมาตักเอาอยู่นี่ก่อนที่มันสิแห้งก่อน เพราะว่าฝนเซาตกเลย ตักเอามาหดกกไม้ของเฮานะพี่น้อง ต้นใดอยู่ใกล้ก็เอาใส่ไปซะก่อน ช่วงนี้แมงนาลีก็อาละวาดหลายพี่น้อง ผักหนอกคันมันเกิดจั่งซี้บ่ต้องไปหลกมันเด้อพี่น้อง ปล่อยคลุมดินโลด เพราะว่ามันฮากมันกะบ่ได้ลงเลิกปานใดฮากมันอยู่ตื้นๆ ซอยเป็นพี่เลี้ยงได้คือกันพี่น้องแต่กี้เฮาถอน เดี๋ยวนี้บ่ถอนแล้วปะให้ขึ้นเลย จักหน่อยก็สิเป็นหน้าหนาวแล้วเหลืออีกเดือนกว่า เดือนกว่า2 เดือน กะสิมีประโยชน์นะพี่น้อง ทองหลางเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องซุ่มปลูกก่อน ทองหลางน้ำ บางกิ่งเฮาก็ได้ตัดไปซ้ำนำแหน่เทื่อมันติดนะพี่น้อง สภาพสวนหน้าฝนกะไคแน่อยู่ปีนี้พี่น้องฝนห้องก็สิเร่งเทื่อเดียวนี่ล่ะแต่กี้มันก็ตกไปพอปานนั้นนะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาเฟืองมาโปะทั้งเทิงหน้าเทิงของต้นไม้ของเฮานี่อีก ต้นใดมันบ่งามก็เฮ็ดก่อนหมู่ ต้นใดมันงามก็ปล่อยซะก่อนนะพี่น้อง เพราะว่ากำลังแฮงเฮามันบ่หลาย เฮ็ดไปตามภาษานะพี่น้อง แบ่งงานกันเฮ็ดกับพ่อบ้าน พ่อบ้านก็ดูแลนาเฮาก็ดูแลสวน ว่าช่วงนี้บ่มีการหด เพราะว่ามันหึมอยู่แล้วนะพี่น้อง นี่ช่วงเช้าเฮาก็ได้เอาเฟืองมาใส่หน้ามันบ่ให้มันแห้งนะพี่น้อง แต่ว่าแมงนาลีนี่กวนหลายนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมสวนทุเรียนทุ่งนาของเฮาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ต้นปอเทืองก็กำลังเป็นดอกเป็นหน่วย ช่วงนี้ก็บ่มีอิหยังหลายก็สบายสบาย ขอลาไปซ้ำนี่ซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ